อ่ะมาเข้าต่อวันอะไรคะ วันพฤหัสค่ะใครเกิดวันพฤหัสรายงานตัวหน่อยค่ะใครเกิดวันพฤหัสรายงานตัวหน่อยค่ะ มาแล้ววันพฤหัสนะคะทั้งสองช่องทางรายงานตัวหน่อยค่ะนะคะเขาบอกคนเกิดวันพฤหัสค่ะนะคะในส่วนของงานนะคะเขาบอกคนที่ว่างงานอยู่ตอนนี้หรือคนที่รอการเปลี่ยนแปลงหรือคนที่รองานเข้ามานะคะต้องบอกจะได้รับข่าวดีภายในเร็วๆนี้เขาบอกจะได้รับการติดต่อนะคะที่สำคัญคือเราจะได้ข่าวดีเพื่อวางแผนการเดินต่อในเรื่องของงานเร็วๆนี้มีโอกาสดีๆค่ะนะคะแล้วที่สำคัญต้องบอกว่างานนะคะที่คุณกำลังรออยู่มีโอกาสดีๆส่วนคนที่ทำงานอยู่แล้วฟังดีๆนะคะ สำหรับคนที่มีนี่อุ้ยตายจดหมาย140ฉบับแล้วเธอขอบคุณมากค่ะนะคะขอบคุณมากค่ะนะคะอ่ะมาต่อนะคะเขาบอกแบบนี้ค่ะนะคะดวงการงานเนี่ยสำหรับคนที่ทำงานอยู่แล้วหรือมีงานประจำอยู่แล้วเนี่ยหรือว่าทำธุรกิจส่วนตัวแล้วช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่คุณเนี่ยอดทนนิดนึงค่ะเพราะกำลังจะมีจุดเปลี่ยนจุดพีคมันกำลังจะขึ้นแล้วก็ทุกอย่างมันกำลังจะดีในเรื่องของงานนะคะสำหรับคนเกิดวันพฤหัสทั้งงานต้องบอกงานสำหรับคนว่างงานจะได้งานที่ดีส่วนคนที่มีงานอยู่แล้วนะคะก็จะมีโอกาสปรับเปลี่ยนในทิศทางที่ดีบางทีตำแหน่งอาจจะมีการปรับเปลี่ยนหรืออาจจะมีการได้โอกาสและรับการเห็นใจที่ดีเลยทำให้เรามีโอกาสได้เงินเพิ่มขึ้นสิ่งต่างที่ดีขึ้นสำหรับในเรื่องของงานคนเกิดวันพฤหัสตั้งแต่วันที่1ถึง15สิงหาคมนี้ค่ะถือว่าดีนะคะส่วนการเงินค่ะนะคะเขาบอกนี้ค่ะ ดวงการเงินคนเกิดวันพฤหัสตั้งแต่วันที่1ถึง15สิงหาคมนะคะเขาบอกว่ามีการได้รับอุปถัมภ์จากผู้ใหญ่มีการช่วยเหลือทางด้านการเงินแล้วก็ที่สำคัญมีโอกาสที่คนจะหยิบยื่นโอกาสดีๆของธุรกิจมีการหยิบยื่นธุรกิจต่างๆเนี่ยให้อย่างแบบประมาณว่าให้คุณได้สบายขึ้นนะเหมือนคนบางทีอยากจะแบบเอ๊ะไม่มีเงินเลยจะลงทุนทำยังไงดีมีคนหยิบยื่นหรือใครรอเงินอยู่นะคะต้องบอกจะมีผู้ใหญ่หรือมีคนเนี่ยพยายามจะช่วยต่างๆให้เรามีโอกาสได้ดีใครที่รอกู้บ้านซื้อบ้านต่างๆหรือบ้านอะไรก็ตามก็จะมีโอกาสได้รับสิ่งต่างๆที่ดีเช่นกันนั่นถือว่าโอกาสดีๆเกิดขึ้นในดวงการเงินนะคะเธอจดหมาย252ฉบับปรบมือค่ะ ใช่ไงคุณ Destiny of Love นะคะรักฉันมากส่งจดหมายมา262 263 200 กว่าฉบับแล้วค่ะขอบคุณมากค่ะนะคะโอเคคราวนี้ต้องบอกในเรื่องของดวงการเงินใช่ไหมต้องบอกเป็นโอกาสที่ดีมีผู้ใหญ่มาสนับสนุนและสิ่งต่างช่วยเหลือนะคะถือว่าดีค่ะสำหรับคนเกิดวันพฤหัสส่วนความรักค่ะนะคะต้องบอกแบบนี้ค่ะความรักสำหรับคนโสดนะคะต้องบอก อย่าเก็บเงียบคือต้องบอกคนวันพฤหัสเนี่ยชอบลีลาโดยเฉพาะเรื่องความรักคือวันพฤหัสชอบตักลีลาไงตักลีลาลีลาลีลาจนแบบประมาณไปเลยนะฮะไม่พูดรอเข้ามาจีบรอเข้ามาพูดรอเข้ามาอธิบายรอไปเถอะค่ะเราจะต้องพูดตรงๆสำหรับคนโสดนะต้องบอกที่ผ่านมาคนเกิดวันพฤหัสเนี่ยไม่พูดเงียบคือแบบประมาณว่าคือไม่ได้หยิ่งนะแต่ไม่กล้าแล้วก็กลัวแต่อยากกินเธอคิดดูสิเนี่ยคนพฤหัสเป็นแบบนี้นะคะอยากครอบครองอยากกินอยากบริโภคแต่ก็ไม่กล้าพูดเก็บเงียบสุดท้ายไปค่ะไปเลยไปหน้าไม่ได้เห็นไหมฮะดังนั้นช่วงนี้ของคนโสดนะคะที่เกิดวันพฤหัสเนี่ยต้องพูดเลยค่ะนะคะต้องพูดเลยอย่าเก็บตัวเงียบอ่ะมันกินแห้วอย่างที่บอกนะคะต้องบอกเลยว่าดิฉันชอบเธอนะฉันรักเธอนะฉันปรารถนาดีกับเธอนะบอกกันตรงๆแบบนี้ค่ะโอกาสดีจะมาสำหรับคนโสดถ้าพูดตรงๆส่วนนะคะต้องบอกว่า สำหรับคนที่มีคู่นะคะต้องบอกให้ระมัดระวังนะคะเรื่องของมือที่3เข้ามาแทรกกลางนี่ไงนี่ไงฟังดีๆนะคุณฟังดีๆนะคนเกิดวันพฤหัสเนี่ยเขาบอกว่าดวงของคุณเนี่ยจะมีมือที่3มาแทรกกลางทุกคนพอฟังปั๊บอุ๊ยจริงเหรอคะนู่นนั้นคะนะคะไม่ต้องไประวังใครระวังตัวเธอเองตัวเธอเองล่ะฮะที่จะแบบหาเรื่องไม่ใช่คู่เธอเธอเองจะมีคนเข้ามานะคะทำให้คนวันพฤหัสเนี่ยหลงไหลได้ปลื้มทำให้เธอเคลิบเคลิ้มกินไม่ได้นอนไม่หลับสำหรับคนมีคู่นะก็เลยเปิดใจฮะทำให้ทุกอย่างพังหมดวินาศสันตโลดังนั้นต้องระมัดระวังสำหรับคนเกิด วันพฤหัสที่มีคู่นะคะอาจจะมีเหตุทำให้เรารู้สึกว่าเราพังทุกเรื่องราวทั้งหมดต้องระมัดระวังค่ะส่วนคนโสดย้อนกลับไปนิดนึงไม่ได้หมายว่าเราบอกเขาแล้วเขารักเราแล้วต้องดูด้วยนะคะไม่ใช่เธอไปบอกรักทั่วไปซะหมดต้องดูด้วยค่ะว่าเขาเป็นยังไงศึกษาที่มาที่ไปบางทีคนโสดนะคะอาจจะไปบอกรักเขาแล้วเขารักจริงแต่เราก็ไม่รู้เขาเป็นยังไงเช็คดีๆเช่นกันค่ะดังนั้นเรื่องของความรักคนเกิดวันพฤหัสรู้แล้วใช่ไหมคะว่าเป็นอย่างไรใครถูกใจนะคะช่วยกดหัวใจรัวๆให้อาจารย์หน่อยค่ะนะคะนี่คือเรื่องความรักมาสู่เรื่องสุขภาพนะคะของคนเกิดวันพฤหัสค่ะนะคะเรื่องสุขภาพของคนเกิดวันพฤหัสค่ะต้องระมัดระวังนะคะต้องบอกช่วงนี้เป็นช่วงที่อาหารเป็นพิษแล้วก็อาจจะมีปัญหาภาวะเรื่องของการแพ้ทุกเรื่องราวทั้งหมดช่วงนี้แพ้ง่ายเลยค่ะนะคะสุขภาพผิวก็แพ้ง่ายนะคะการกินก็แพ้ง่ายนะคะต้องบอก2อย่างเนี่ยในช่วง15วันแรกเนี่ยแพ้ง่ายจริงๆเรากล้าบอกเลยค่ะตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่5วันเนี่ยสังเกตไหมคนเกิดวันพฤหัสสังเกตดีนะคนเกิดวันพฤหัสเนี่ยสังเกตดีโอ๊ยอาจารย์ขาทำไมหนูอยู่ดีๆมันคันอ่ะ แปลกจังเลยอ่ะอยู่ดีๆไม่เคยเป็นเลยนะเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเนี่ยไม่เคยที่จะคันเลยอยู่ดีๆแบบมันคันขึ้นมามีผื่นขึ้นเอ๊ะอาจารย์ขาอยู่ดีๆเนี่ยไม่เคยเป็นสิวเลยนะอยู่ดีๆสิวขึ้นมาได้ยังไงอ่ะคือต้องบอกช่วงนี้เป็นช่วงจังหวะที่แพ้ง่ายและเปราะบางนะคะต้องระมัดระวังการจะใช้สิ่งต่างๆนะคะรวมถึงพักผ่อนให้เพียงพอสุขภาพจะดีสำหรับคนเกิดวันพฤหัสตั้งแต่วันที่1ถึง15อะไรคะสิงหานี้นะคะก็คือเดือนนี้แหละนะคะต้องระมัดระวัง